ก่อนชมคลิปนะคะเราก็มีโปรโมชั่นส่วนลดจาก Shopee ของ Zepeto แล้วก็ Google Play มาฝากทุกคนนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเติม Zem ต้องเติมผ่าน ShopeePay เท่านั้น เพราะว่ามีส่วนลดทุกวันแล้วก็เชื่อถือได้นะคะสำหรับคูปองส่วนลด Zepeto นะคะก็คือคูปองส่วนลด สิบ บาท ขั้นต่ำ สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถซื้อได้ทุกวันวันละหนึ่งคูปองตลอดทั้งเดือนไปเลยจ้าสำหรับคูปอง Google Play นะคะส่วนลด สิบห้า บาท ขั้นต่ำ ยี่สิบเก้า บาท ทุกคนสามารถซื้อคูปองได้สองใบต่อสัปดาห์นะคะนี่สำหรับผู้ใช้ระบบ Android เท่านั้นนะจ๊ะนี่วิธีการใช้โปรโมชั่นก็ง่ายสุดๆไปเลยนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยนะคะหนึ่งเลยนะคะ ก็คือให้เราเข้าไปที่แอป Shopee ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราเลือกที่เมนูเติมเกมค่ะนี่เลือกเมนูเติมเกมเสร็จแล้วใช่ป่ะเราก็เลือกซื้อคูปองได้เลยว่าเราจะซื้อคูปองอะไรนะคะสำหรับคูปองส่วนลด Zepeto สิบ บาทนะคะ สามารถซื้อได้ทุกวันวันละหนึ่งคูปองนะคะ ส่วนคูปอง Google Play นะคะ ส่วนลด สิบห้า บาท ขั้นต่ำ ยี่สิบเก้า บาท ซื้อได้ สอง ใบต่อสัปดาห์นะคะทุกคน จากนั้นเราก็กดซื้อคูปองส่วนลดแค่ หนึ่ง บาทนะคะ จากนั้นก็เข้า Zepeto แล้วเติม Zem ได้เลยนะคะ ซึ่งเรานะคะต้องจ่ายผ่าน ShopeePay บน Google Play นะคะ นี่ก็เงินก็จะถูกตัดยอดหลังหักส่วนลดแล้วนะคะ ส่วนลดดีๆแบบนี้มีที่ Shopee เท่านั้นนะจ๊ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แอป Zepeto นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป Q and A นะคะ ตอบคำถามทุกคนเลยว่า การที่เราทำเสื้อผ้าหรือว่าทำไอเทมขายในแอป Zepeto เนี่ยนะ มันจะได้ Zem หรือเปล่านะคะทุกคน หลายคนก็คืออยากรู้ใช่ไหมล่ะ เออ อันนี้ก็จะเป็นแบบไอเทมที่เราทำขายนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูก่อนเลยนะคะ นี่ก็คือไอเทมอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ นี่ก็คือร้านเราทำเสื้อผ้าออกมาขายก็เอ่อน่าจะได้ประมาณร้อยกว่าตัวแล้วนะคะทุกคน นี่ก็คือทุกคนก็อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าจริงๆแล้วทำไอเทมขายแบบเนี้ยเราได้ Zem หรือเปล่าก็เลยตอบคำถามณจุดๆนี้เลยนะคะว่าการที่เราทำไอเทมขายแล้วได้ Zem จริงๆค่ะทุกคน เออทำขายเราก็ต้องได้ Zem ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเราได้ Zem จากยอดขายที่เราขายไอเทมได้นะคะ ซึ่ง Zem ที่เราว่านี้นะคะทุกคนเวลามันได้นะ มันจะไม่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้นะคะทุกคน เพราะว่ามันจะไปอยู่อีกหนึ่งฝั่งค่ะทุกคน เพราะว่าเออยังไงล่ะ อันเนี้ยมันจะเป็น Zem ที่แบบว่าเราเติมไว้ซื้อไอเทมต่างๆอะไรแบบนี้เนาะ ยอดที่ ขึ้นปรากฏตรงหน้าจอตรงนี้นะคะ นี่มันก็จะไม่รวมกับไอเทมที่แบบว่าเราขายแล้วมันก็จะมาอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ ไม่ใช่เลย มันก็จะแยกเป็นคนละส่วนกันนะคะ ทุกคน ทุกคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่า Zem ที่ได้ทำไมไม่ขึ้นหน้าจอ เออ มันไม่อยู่หน้าจอ แล้วมันจะไปอยู่ตรงไหนนะคะ นี่มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เดี๋ยวเข้าใน Google ให้ทุกคนดูก่อนนะคะ เดี๋ยวพิมพ์คำว่า Zepeto Studio นะคะ ทุกคน อ่ะ พิมพ์ตามได้เลย แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ ทุกคน อ่า นี่คลิกเข้าไป เดี๋ยวจะบอกทุกคนนะว่า Zem ที่เราขายไอเทมได้ มันอยู่ตรงไหนนะจ๊ะ นี่แล้วก็กดเริ่มได้เลยนะคะ ทุกคน เนี่ยเมื่อกดเริ่ม กดเริ่มแล้วมันก็จะมี คิว อาร์ code นะ ซึ่งวิธีการทุกคนสามารถกรอกอีเมลก็ได้แต่พี่นะ จะเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเข้าแอป Zepeto จากนั้นพี่ก็จะเอาสแกนนะคะ ทุกคนมันจะได้แบบเข้าแอป Zepeto แบบง่ายๆ สะดวกสะดวกอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราอ่ะต้องมีโทรศัพท์สองเครื่องนะ อันนี้พี่ทำอัดคลิปใน iPad เนาะแล้วก็เอามือถืออีกหนึ่งเครื่องนึงเอามาสแกนนะคะ ทุกคนมันก็จะเข้าแบบอัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ต้องกรอกอีเมลอะไรเลยนะคะ นี่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยจ้าทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบไอเทมของเรานะคะ ตอนนี้ก็มีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไอเทมนะคะ นี่ที่เราแบบทำขายวางขายเนาะทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมแบบต่างๆ นานาเลยค่ะ เฮ้ยก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับไอเทมที่พี่ทำขายนะคะ นี่ก็คือทุกคนคงอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าเฮ้ยเวลาที่แบบว่าจะทำไอเทมขายแล้วแบบเนี้ยแล้ว Zem อ่ะมันจะมาอยู่ตรงไหน มันก็จะอยู่ใน Zepeto Studio นั่นแหละค่ะทุกคน มันจะอยู่แบบตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวกดให้ดู เป็นยอดขายตรงนี้นะคะ ทุกคน อ่ะคลิกเข้าไปที่ยอดขายเนี่ยทุกคน มันก็คือจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ เพชรจะเข้ามาอยู่ตรงนี้เลยสะสมเป็นยอดขายนะคะ ทุกคน เพื่อที่เราอะนะ จะสะสมยอดขายให้ครบแบบขั้นต่ำ ห้าพัน Zem เมื่อได้ ห้าพัน Zem แล้วเราก็เอาไปถอนเป็นเงินก็แค่นี้เองนะคะ ทุกคน เฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าง่ายสุดๆไปเลยนะคะ แต่วิธีการเอาเงินออกมาอันนี้ก็คือแบบเออยอดเรายังไม่ถึงเราก็เลยแบบว่ายังไม่รู้นะคะ รู้แค่ว่าเฮ้ยเวลาเราขายไอเทมนะ เราได้ Zem จริง ๆ แต่ว่า Zem ที่ได้มันจะมาเข้ามันจะเข้าเออมันจะเข้ามาอยู่ในยอดขายตรงเนี้ยเออเพื่อที่เรานะจะสะสมให้ครบ ห้าพัน เพชรแล้วก็นำไปแลกเป็นเงินสดค่ะทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบยอดขายเนาะยอดขายมันก็จะแบ่งเป็นยอดขายไอเทม World แล้วก็ Live นะคะ แต่ตอนนี้เราทำแค่ไอเทมนะคะ ไม่ได้ทำ map ไม่ได้สร้าง map แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์เลยมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเฮ้ยมันแบบเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็เลยจะมาแบบทำคลิปตอบคำถาม Q and A เนาะว่าขาย Zem แล้วได้เพชรแล้วเพชรอ่ะมันอยู่ตรงไหนก็คือมาอยู่ตรงนี้นะขายของเราได้ Zem จริง ๆ แต่ว่า Zem มันก็จะเข้ามาอยู่ในยอดขายอันนี้ก็เป็นแบบรายได้นะคะ ยอดคงเหลือก็คือเมื่อเรา สะสมได้ ห้าพัน Zem ปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นปุ่มขอรับเงินเลย แต่อันนี้เรายังไม่ถึงไงทุกคน มันก็เลยยังไม่ขึ้นนะคะ ก็เลยมาทำคลิปให้ทุกคนดูก่อน เออเผื่อทุกคนแบบสงสัยขายไอเทมเราได้ Zem จริง แล้ว Zem อ่ะไปอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้เนาะ ก็เลยทำคลิปมาไขข้อข้องใจให้ทุกคนดูเลยว่าขายไอเทมแล้วได้ Zem จริงจ้า แต่ว่า Zem อ่ะมันจะมาอยู่ตรงยอดขายเพื่อที่เราจะสะสมยอดขายแล้วก็เอายอดขายนั้นไปแลกเป็นเงินออกมาค่ะ เมื่อเราได้เงินเราก็แค่เอาเงินไปเติม Zem แค่นี้เองนะคะ ทุกคนมันก็จะหมุนเวียนกันแบบนี้นะจ๊ะใครที่อยากจะได้ Zem นะคะ เพื่อที่แบบว่าจะถอนเงินออกมาเติม Zem ก็สามารถไปทำไอเทมขายได้เลยนะคะ นี่เพราะว่ามันจะไม่ขึ้นอยู่ตรงนี้มันจะแยกคนละส่วนกันตรงส่วนหน้าจอนี้ มันสำหรับเราเติมแล้วก็เอาไปซื้อของเขา แต่ว่าถ้ามีคนเอาไปยังไงถ้ามีคนแบบมาซื้อไอเทมเรา มันก็จะสะสมเป็นยอดขายเพื่อที่เราจะเอายอดขายไปแลกเป็นเงินก็แค่นี้เอง วันนี้ก็เลยจะสรุปสั้นๆเลยนะคะว่าขายไอเทมแล้วได้ Zem จริงค่ะ ซึ่ง Zem ที่ได้มันจะเข้าไปอยู่ในยอดขายนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปเช็คได้ที่ Zepeto Studio ได้เลยนะคะทุกคน ยังไงถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปต่อไปทุกคนอยากให้เราทำ Q and A ตอบคำถามอะไรทุกคนสามารถถามมาได้เลยนะคะ ทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ทุกคนยังไงวันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย